เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ คันนี้นะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เป็นรถสีเทาดำหายากอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะณัฐมีรถ Altis เข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเช่นเคยนะคะ กับตัว Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ คันนี้นะเป็นรถสีเทาดำสวยๆเลยนะคะ สีนี้นานๆจะเข้ามาทีเป็นอีกหนึ่งสีที่หายากนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ณัฐแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,500 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลย เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ต้องบอกเลยว่า Altis นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยอึดถึกทนนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ สามารถเช็คประวัติที่มาที่ไป จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยลูกค้าขา ณัฐมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดกันนะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่ยอยักษ์8701 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สังเกตได้เลยตัวฝากระโปรงด้านหน้านะ มีร่องรอยสะเก็ดหินเยอะมากนะคะ ให้ดูเนาะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่จริง ๆนะคะ ลูกค้าไม่มีปกปิดข้อมูลนะรถสภาพแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักนะ ตัวร่องรอยสะเก็ดหินเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะ สันเหลี่ยมตรงฝากระโปรงเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ เน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักก่อนลูกค้า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะ ส่วนร่องรอยสะเก็ดหินหรือว่าร่องรอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะคะ ซึ่งต้องมีร่องรอยอยู่แล้วนะ แต่เรื่องของการชนหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ณัฐ confirm ให้เลย ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับตัวไฟ daytime นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ การชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ ข้อมูลนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ เช็คจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ลูกค้ายางดันลอปขอบ 16 นะคะ ยางปี 2022 เลยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะลูกค้า ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย มีเพียงคราบฝุ่นคราบโคลนเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ สันเหลี่ยมตรงขอบซุ้มล้อนะคะ คมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วด้วยนะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกนะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสนะคะ คันนี้นะจะได้เป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์เส้นขีดๆเนาะอยู่ตรงฝั่งประตูคนขับนะคะนี่ ลูกค้าสัมผัสตรงนี้นะคะ สามารถล็อกรถได้อัตโนมัติเลยนะคะ กระจกพับออโต้นะ เพียงแค่มีกุญแจนะคะ อยู่ใกล้กับตัวรถนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูเลยนะคะ ต้องการปลดล็อกรถก็สัมผัสนี่เลยนะคะ ปลดล็อกออโต้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบ central lock กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศานะคะ เป็นระบบ Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือเนาะ เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะคะ อยู่ที่ 198,000 กิโลนะคะ แต่ว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเนาะ ประวัติศูนย์นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ย การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดเลยนะคะ นัดว่าไมล์180,000 190,000เนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเนาะเพราะว่าตัว Altis เนี่ยเขานิยมเอาไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งกันทีเนี่ยไปยังเกือบล้านโลเขาเรียกว่าวิ่งกันจนไม่กลับเลยนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยอึดถึกทนเนาะลูกค้า ช่วงล่างก็ยังโอเคอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะนัดทดลองขับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ มาพร้อมกับตัวระบบกันลื่นไถลนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้นะ รุ่นนี้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้ 7 ลูกเลยนะคะสำหรับ Altis นะแอร์แบ็ก7ใบนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนนะคะ ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ให้ดูสภาพรถเข้าใหม่นะคะ ลูกค้าตัวเบาะเนี่ยมันต้องมีตำหนิอยู่แล้ว สังเกตเลยนะคะ ฟองน้ำด้านข้างเนี่ยคือฟองน้ำมันยุบตัวแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราดูแลปรับสภาพให้ใหม่นะคะ ลูกค้ารับรองว่าสวยพร้อมใช้กว่านี้แน่นอนนะ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ให้ลูกค้าดูสภาพก่อนนะ การันตีให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ วิธีสังเกตว่ารถจมน้ำไหมนะคะ ให้ลูกค้าดูหัวน็อตเลยนะ หัวน็อตตรงฐานเบาะนะคะ ถ้าตรงนี้มีสนิมขึ้นเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยนะว่ารถจมน้ำหรือว่าไปลุยน้ำท่วมหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าขับลุยน้ำทั่วไปเนี่ยไม่มีทางที่ตัวน้ำจะซึมเข้ามาภายในรถแน่นอนนะ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ หรือดูจากด้านในก็ได้ลูกค้า ตรงคันเร่งด้านในนะคะ เห็นไหมเอ่ยหัวน็อตสีเงินเงินนะ ถ้าหัวน็อตสีเงินเงินด้านในตัวนั้นมีรอยสนิมกินนะคะ ลูกค้าสันนิษฐานได้เลยว่ารถจมน้ำหรือว่าลุยน้ำท่วมหนักมาอย่างแน่นอนนะ อันนี้ก็คือสีเดิมๆนะคะ ที่เห็นขีดๆตรงนั้นนะมันเป็น mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่รอยสนิมนะลูกค้า ของเราการันตีให้เลยนะคะ ไม่มีจมน้ำลุยน้ำท่วมหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ หัวน็อตตรงซอกประตูนะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ การันตีให้เลยนะ คัดเกรด A ทุกคันนะคะสำหรับรถที่เรานำเข้ามานะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ คันนี้นะลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,500 นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ body กว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มาพร้อมกับตัว กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลัง2รูเบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ ขอบยางดึงมาดูได้เลยนะคะ นี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ นี่นะเป็นตัวที่แม่เหล็กนะคะไม่ใช่แม่เหล็กสิเขาเรียกว่าตัวหุ่นยนต์นะคะเขาเชื่อมเหล็ก2แผ่นให้ติดกันนะคะ ก็จะเป็นรอยสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่หุ่นยนต์นะคะเขาคีบในส่วนของโครงสร้างรถเนี่ยไปชุบบ่อสีนะก็จะมีในส่วนของที่เว้นว่างๆตรงนี้นะคะ ลูกค้าอันนี้คือรถโครงสร้างเดิมๆนะ สวยเลยรับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ อยู่เพียง 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะนะคะ ในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้า คานด้านหลังนะคะ ตัวคานด้านหลังเนี่ยสปอร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ โครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ สวยๆเลยนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,500 บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ณัฐแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะนี่แผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะ รถปี 2018 เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ หัวน็อตนะเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ให้ดูสำเนารถนะลูกค้านี่ สำเนารถนะคะ ป้ายทะเบียน 7กไก่ยอยักษ์ 8710 นะคะ รถมือเดียวนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้า สภาพสวยเลยเช็คประวัติศูนย์ได้นะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ อย่าลืมผ่อนเริ่มต้น 7,500 บาทเท่านั้นนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวด ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ด้วยนะคะ สีนี้นะคะ สีเทาดำเป็นอีกหนึ่งสีที่หายากเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสำหรับคันนี้ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซินเนาะ 9195 E20 E85 เนี่ยใช้ได้เลยนะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันนะ สภาพนะคะเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ สปอตเม็ดอาร์ตนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างเนี่ยลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตด้านในก็เดิมๆนะ สภาพสวยเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปอ่ะคุ้มค่าแน่นอนนะลูกค้า ประวัติศูนย์ 100%นะคะ คานหน้าไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ ส่วนคานหน้ารถด้านในนะคะส่องให้ดู คานหน้ารถด้านในเนี่ยไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะลูกค้า พวกมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างไม่มีรอยไข หัวน็อตด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยไขเช่นกันเนาะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยลูกค้าขาจุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะขอบยางนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คัดเกรด A ทุกคันแน่นอนนะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ต้องบอกว่าอันติสเนี่ยขายดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับเพชรยนต์นะติดอันดับ1ทุกเดือนเลยนะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเริ่มต้นที่ 7,500 นะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ กับตัวอันติส 1.6G ปี 2018 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ใครสนใจนะติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ สนใจห้ามพลาดนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ วันนี้นะคะณัฐก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ